คลิปนี้นะครับพี่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่ที่เราสูงได้จนถึงที่เราหยุดสูงนะครับความสูงของคนเราเนี่ยมันมีพัฒนาการอะไรยังไงบ้างจากที่เรานะครับได้เรียนไปแล้วนะครับในบทที่สามในเรื่องของ growth plate นะครับที่มันทำหน้าที่เสริมสร้างความสูงแต่ว่าน้องๆหลายคนนะครับก็ยังสงสัยอยู่นะครับว่าเอ๊ะแล้วตั้งแต่เกิดเราจนโตเนี่ย growth plate ที่มันค่อยๆแข็งตัวขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างต่อความสูงมันส่งผลกระทบอะไรยังไงบ้างเพราะว่าน้องหลายคนนะครับก็อาจจะนึกภาพไม่ออกวันนี้ครับพี่ก็เลยทำคลิปนี้ครับขึ้นมาอธิบายให้ฟังโดยก่อนอื่นนะครับต้องขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าใครนะครับที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่นะครับอย่างน้อยๆนะครับน้องเนี่ยควรต้องเรียนคอร์สฟรีของพี่ให้จบก่อนหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเลยนะครับไอคอร์สความสูงฟรีอันนั้นนะครับที่ให้เรียนนะครับน้องต้องเรียนผ่านบทที่สามไปก่อนเพราะไม่อย่างนั้นนะครับน้องอาจจะไม่เข้าใจเนื้อหาในคลิปนี้ได้เรื่องที่สองครับในการเปรียบเทียบครั้งนี้นะครับพี่ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าความสูงนะครับมันเป็นเรื่องที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆมันไม่สามารถเปรียบเทียบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพี่นะครับจะยกตัวอย่างนะครับให้มันใกล้เคียงกับความเป็นจริงในเรื่องของความสูงให้ได้มากที่สุดเพื่อมาอธิบายนะครับให้น้องๆนะครับหรือว่าให้ทุกคนนะครับได้เข้าใจกันโดยที่พี่นะครับจะขอเปรียบเทียบเรื่องของความสูงนะครับเหมือนกับการที่เราขับรถส่วนเนื้อหามันจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยรถยนต์คันนี้นะครับที่เรามาเปรียบเทียบกับความสูงนะครับมันจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่มันจะใช้แบตเตอรี่ในการขับและรถยนต์คันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่สามช่วงด้วยกันโดยเริ่มแรกนะครับรถคันนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรานะครับวิ่งรถคันนี้นะครับมาสักพักหนึ่งแล้วโดยช่วงแรกของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นช่วงปกตินะครับที่เราวิ่งรถแบบธรรมดาไม่ได้เร็วอะไรนะครับโดยที่ความเร็วของรถช่วงนี้นะครับมันจะอยู่ที่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่านะครับเราก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรผลลัพธ์นะครับช่วงนี้นะครับรถนะครับมันก็จะไม่ค่อยกินแบตเตอรี่กินแบตเตอรี่เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อชั่วโมงและเรานะครับก็วิ่งรถคันนี้ไปเรื่อยๆนะครับสัก ห้าหก ชั่วโมงจนกระทั่งนะครับแบตเตอรี่รถคันนี้นะครับมันเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้แหละครับไอ้ช่วงที่แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันมีความสำคัญมากช่วงนี้นะครับเราจะเหยียบคันเร่งให้รถนะครับมันแรงขึ้นจากที่เรานะครับวิ่งห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเราก็จะกลายมาเป็นแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้รถช่วงนี้นะครับตอนที่เราเร่งเครื่องนะครับมันใช้แบตเตอรี่เยอะมากจะกินแบตเตอรี่อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อชั่วโมงถ้าเราวิ่งรถไปสองชั่วโมงนะครับรถคันนี้นะครับก็จะกินแบต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งนะครับแบตมันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และรถคันนี้นะครับมันจะมีข้อแม้ครับถ้าเกิดแบตมันเหลือน้อยนะครับมันจะวิ่งได้ช้าลงแม้กระทั่งนะครับเราจะเหยียบคันเร่งเต็มที่ก็ตามและหลังจากที่รถคันนี้นะครับแบตเตอรี่เนี่ยมันเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้นะครับก็จะวิ่งได้ช้าลงแต่ว่านะครับเราก็ยังเหยียบคันเร่งให้มันแรงเหมือนเดิมนะครับจากที่รถคันนี้นะครับมันเคยวิ่งได้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะเหลือเพียงแค่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยที่มันยังกินแบต สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เท่าเดิมนะครับแต่พออีกหนึ่งชั่วโมงถัดไปนะครับแบตเตอรี่นะครับมันก็เหลือ ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้นะครับมันก็วิ่งได้เพียงแค่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอีกหนึ่งชั่วโมงถัดไปนะครับแบตเตอรี่ก็เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ รถคันนี้นะครับจึงวิ่งได้เพียงแค่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนกระทั่งแบตมันหมดนะครับรถคันนี้นะครับก็หยุดวิ่งเลย โดยต่อจากนี้นะครับเราจะมาเปรียบเทียบเรื่องของความสูงนะครับกับรถยนต์คันนี้กัน ถ้าเกิดเราจะมาเปรียบเทียบเรื่องของความสูงของเรากับรถยนต์คันนี้ในแต่ละช่วงนะครับแบตเตอรี่ของรถยนต์คันนี้นะครับมันก็เหมือนกับว่ามันเป็น growth plate ของร่างกายเรานั่นเอง และในช่วงแรกของรถนะครับก็เหมือนกับตอนที่เรายังเป็นเด็กช่วงนั้นนะครับร่างกายของคนเรานะครับก็จะสูงขึ้นอย่างช้าๆเพราะว่า growth hormone ของเรานะครับมันยังไม่ได้หลั่งเต็มที่ทำให้ช่วงนั้นนะครับเราอาจจะสูงได้เพียงแค่ ห้าถึงหก เซนต่อปี และ growth plate ช่วงนั้นนะครับก็ยังไม่แข็งตัว มันยังเป็นกระดูกอ่อนที่มันเหลือเยอะ แต่พอมันผ่านไปสักพักนะครับสัก ห้าหก ปีเนี่ยร่างกายของคนเรานะครับเริ่มเข้าสู่วัยรุ่น ร่างกายของคนเรานะครับจะหลั่งฮอร์โมนออกมามาก เพื่อให้เรานะครับเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ ช่วงนี้นะครับก็จะเหมือนกับรถนะครับที่มันเหยียบคันเร่ง ร่างกายของคนเราในช่วงนี้นะครับมันก็เลยสูงได้เร็วมาก อาจจะเป็น แปด เซนติเมตรต่อปี แต่มันมีข้อแม้อยู่นะครับนั่นก็คือในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สอง ปีนี้นะครับ growth plate ของเรานะครับก็จะแข็งตัวเร็วขึ้นมาก เหมือนกับรถยนต์นะครับที่มันใช้แบตเตอรี่เยอะ จนกระทั่งเข้าช่วงท้ายวัยรุ่นก่อนวัยผู้ใหญ่นะครับฮอร์โมนของเรานะครับก็ยังหลั่งเท่าเดิมอยู่ แต่ว่าร่างกายของเรานะครับมันเหลือ growth plate น้อยลงทำให้แต่ละปีนะครับเราจะสูงได้ช้ามากๆ เพราะว่ากระดูกตรง growth plate ของเรานะครับมันใกล้ที่จะแข็งตัวแล้ว เหมือนกับรถยนต์คันนี้นะครับที่ค่อยๆวิ่งได้ช้าลง เพราะว่าแบตเตอรี่นะครับมันเหลือน้อยลงนั่นเอง และทีนี้นะครับถ้าเกิดใครนะครับที่ดูแล สาม องค์ประกอบของความสูง โดยเฉพาะการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูงเนี่ยก็จะทำให้น้องๆนะครับสูงได้ดีขึ้นกว่าเดิมในแต่ละช่วง ถ้าเกิดเราจะมายกตัวอย่างกับรถยนต์คันเมื่อกี้นะครับนั่นก็คือถ้าความสูงคนเรานะครับเหมือนรถยนต์คันนี้นะฮะมันก็เหมือนกับว่าการที่เราดูแล สาม องค์ประกอบของความสูง หรือว่าการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูงนะครับมันจะเปรียบเสมือนกับการที่เรานะครับดูแลเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับให้มันดีอยู่ตลอดมันเลยทำให้รถคันนี้นะครับมันวิ่งได้เร็วกว่าปกตินะครับจากที่ช่วงแรกนะครับมันอาจจะวิ่งได้เพียงแค่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็อาจจะขยับกลายมาเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยิ่งช่วงที่สองของรถคันนี้นะครับที่เราเร่งคันเร่งนะครับมันอาจจะแรงจาก แปดสิบ กิโลเมตรนะครับกลายมาเป็น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรได้เลยก็เหมือนกับความสูงของคนเรานั่นแหละครับ ถ้าเกิดตอนวัยเด็กนะครับ ถ้าเกิดเราดูแลความสูงดี ความสูงของเรานะครับ limit ความสูงเราก็สามารถทำได้เยอะขึ้น ยิ่งตอนเป็นวัยรุ่นที่เราสูงเร็วได้นะครับ ความสูงของเราเนี่ยก็อาจจะเพิ่มเป็น สิบถึงสิบสอง เซนต่อปีได้เลยก็มี แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่ได้ดูแลเรื่องของ สาม องค์ประกอบของความสูงเลย หรือว่าปล่อยเซอร์ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะมาเปรียบเทียบกับเรื่องของรถยนต์เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเรานะครับไม่ได้ดูแลเครื่องยนต์ที่มันดีทำให้รถของเรานะครับมันกลายเป็นรถที่แบบ กระหลงโกงโกงแล้วมันก็ทำให้รถเรานะครับมันวิ่งได้ไม่ไกลแล้วมันก็ไม่ไปถึงไหนนั่นเองและทีนี้นะครับพี่ก็จะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่าถ้าเกิดเรื่องของแคลเซียมเนี่ยถ้าเกิดเราจะมาเปรียบเทียบกับรถคันนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนไหนโดยพี่จะขอเปรียบเทียบนะครับแคลเซียมนะครับมันเปรียบเสมือนกับล้อรถคันนี้ครับถ้าเกิดรถของเรานะครับวิ่งด้วยล้อที่มันไม่ดีนะครับรถของเรานะครับก็อาจจะมีปัญหาแล้วก็อาจจะไปไม่ได้ไกลนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดเราวิ่งด้วยล้อรถที่ดีนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่ารถเราเนี่ยจะวิ่งได้เร็วขึ้นเพราะว่าความเร็วของรถนะครับมันขึ้นอยู่กับเครื่องยนต์ไม่ใช่ล้อรถนั่นเองแต่การที่เราใส่ล้อรถที่ดีมันทำให้รถของเรานะครับกลายมาเป็นวิ่งให้มันเป็นปกติได้นั่นเองเรื่องของความสูงก็เช่นกันครับการดูแลสามองค์ประกอบของความสูงการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูงเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราดูแลเครื่องยนต์อย่างดีแต่การที่เรากินแคลเซียมนะครับมันทำให้กระดูกของเรานะครับแข็งแรงเหมือนเดิมเปรียบเสมือนกับรถคันเมื่อกี้ที่มันใส่ล้อเป็นปกตินั่นเองก็เหมือนอย่างที่พี่ได้บอกไว้นะครับแคลเซียมไม่ใช่หัวใจหลักของความสูงและสุดท้ายนะครับพี่จะพูดถึงเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับถ้าเกิดกรรมพันธุ์ที่ดีเราจะมาเปรียบเทียบกับรถนะครับมันก็เหมือนกับว่านะครับเราเนี่ยได้ขับรถที่มันยี่ห้อที่มันดีๆนะครับอาจจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม Audi หรือว่าอะไรต่างๆนะครับแต่ว่านะครับรถพวกนี้นะครับคนส่วนน้อยนะครับที่จะได้ขับส่วนใหญ่นะครับเราก็จะได้ขับกันรถทั่วๆไปเหมือนกับกรรมพันธุ์ของเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้อยคนนะครับที่จะมีกรรมพันธุ์ที่ดีส่วนใหญ่นะครับก็มีกรรมพันธุ์ที่มันเป็นปกติกันนั่นเองแต่ว่านะครับไม่ว่าใครจะกรรมพันธุ์ดีหรือไม่ดีก็ตามนะครับถ้าเกิดเราปล่อยเซอร์เนี่ยสุดท้ายนะครับเราก็อาจจะไม่สูงเลยก็มีแต่ถ้าเกิดเทียบกับคนที่ดูแลสามองค์ประกอบของความสูงหรือว่าการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความสูงเนี่ยสุดท้ายนะครับน้องคนนั้นนะครับก็จะสูงได้ดีกว่าคนปกตินั่นเองและเนี่ยแหละครับก็คือทั้งหมดนะครับที่พี่นำมาเปรียบเทียบให้ฟังก่อนจะจบคลิปนี้นะครับพี่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าที่จริงนะครับความสูงนะครับมันจะมีเรื่องมากมายกว่านี้อีกนะครับเช่นอายุกระดูกเกินอายุกระดูกน้อยกว่าอายุจริงหยุดสูงช้าหยุดสูงเร็วโรคประจำตัวบางโรคทำผิดบางอย่างแล้วเราไม่รู้ตัวและอื่นๆอีกหลายอย่างแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับการดูแลตัวเองที่ถูกวิธีนะครับตามคอร์สเรียนฟรีนะครับที่พี่ได้สอนไปนะครับในการเพิ่มความสูงนะครับอันนั้นแหละครับมันคือสิ่งที่มันสำคัญที่สุดเพราะว่ามันคือหัวใจหลักนะครับของความสูงถ้าเกิดใครอยากสูงนะครับยังไงนะครับก็ต้องไปลงมือทำสุดท้ายนะครับอย่ารอช้าในเรื่องของความสูงนะครับเพราะว่าความสูงมีคำว่าสายและความสูงคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในวัยเด็กครับขอบคุณครับ